บริษัทขนส่งจำกัดเปิดเส้นทางใหม่เดินรถเชื่อมสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิสู่พัทยาหัวหิน หนุนการท่องเที่ยว บริษัทขนส่งจำกัดหรือ บขส.ค่ะได้เปิดเดินรถโดยสารเส้นทางใหม่เชื่อมต่อสนามบินนำร่อง 3 เส้นทาง ได้แก่ดอนเมืองพัทยา ดอนเมืองหัวหิน และสุวรรณภูมิพัทยา เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ระหว่างรถโดยสารสาธารณะกับท่าอากาศยานแบบไร้รอยต่อ สำหรับเส้นทางสนามบินดอนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีระยะทาง 162 กิโลเมตร ค่าโดยสาร 155 บาท ใช้ระยะเวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 30 นาที ให้บริการวันละ 8 เที่ยววิ่งค่ะ ไปและกลับ มีจุดจอดรับส่งจำนวน 2 จุด ได้แก่อาคารเซอร์วิสฮอลล์ติดอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคาร 1 ด้านทิศเหนือของท่าอากาศยานดอนเมือง และจุดจอดบขส.ถนนสุขุมวิทฝั่งขาออก ระหว่างพัทยาเหนือกลาง เส้นทางสนามบินดอนเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 216 กิโลเมตร ค่าโดยสาร 200 บาทค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 30 นาที ให้บริการวันละ 4 เที่ยววิ่งไปและกลับและเส้นทางสนามบินสุวรรณภูมิพัทยา ระยะทาง 127 กิโลเมตร ค่าโดยสารอยู่ที่ 122 บาท ใช้ระยะเวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงค่ะ ให้บริการวันละ 8 เที่ยววิ่งไปและกลับ ทั้งนี้ค่ะก็สามารถจองตั๋วล่วงหน้าด้วยตัวเองนะคะ ผ่านเว็บไซต์บขส.ค่ะ